เจอกับบูธกิจกรรมจากดีคอเจน
ครับผม
กิจกรรมในวันนี้ไม่ยากเลย เพียงแค่พี่ๆนะคะนำโทรศัพท์นะคะของเราหรือของเพื่อนก็ได้ มาตอบแบบสอบถามนี่ค่ะสแกน คิว อาร์ Code จะได้รับฟรีเป็นยาดมพร้อมกับน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนั่นเองท่านใดที่มีสีแดงและสีเขียวในร่างกายเยอะที่สุด เดินเข้ามาเลยค่ะสองท่าน
เอาสองท่าน
ขอสองท่าน
แดงและเขียวแดงและเขียว
หนึ่งสอง สามสี่ห้าได้แล้วจบ
ได้แล้ว
ดีคอเจนเย้ เครื่องดื่ม โอ ที วันนี้นะครับเรามีมาให้ได้ชิมฟรีกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยลองชิมมาลองกันได้นี่วันนี้เรามีสองรางวัลสำหรับผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเครื่องดื่ม โอ ที ไปแล้วมามาเลยฮะพี่เชิญฮะเชิญฮะพี่ซื้อหรือยัง อ้าวสามรางวัลก็ได้อ้าวโอ้โหใจดีจังเลยอะแจกกันอย่างนี้เลยเออไหวไหม
ได้ฟรีไปอีกหนึ่งแพ็คแล้วก็เสื้อด้วยสวยๆจากเครื่องดื่มโอที
อ่า โอเค ลุยต่อไปคนโอทีต้องโอที
ลุยต่อไปต้องโอทีต้องโอที
เย้ อยู่กันที่ไหทองคำเย้ นี่พี่ๆเพิ่งลงมาเนี่ยมารับได้เลยนะฮะเป็นยำอร่อยๆส้มตำอร่อยๆนี่ใครมีใครที่อุดหนุนน้ำปลาร้าไหทองคำไปแล้วบ้างเอาสักห้าท่านมีรางวัลสูงสุดจากไหทองคำห้าร้อยบาทห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อยแม่ ขวดใหญ่ อ่าขวดใหญ่สามขวดน้ำปลาร้าไหทองคำไหตำก็แซ่บ
เราอยู่กันที่อิงออนนะคะ สวยจริง
อิงออน
ต้องมาด้วยนะคะซึ่งวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกสำหรับทุกท่านเลย ใครตอบได้บ้างว่าสโลแกนของอิงออนคืออะไรคะ
อ่า
นี่ไงคุณพี่ผู้ชายไง
ไหมมีใครตอบได้ไหม
คุณพี่ผู้ชายมาเลยอ่าอ่า
อ่า สวยจริงอิงออน
เซอร์ไพรส์จากอิงออน
เย้ อ่ะอิงออนนี่ อยู่กันที่ดีเดอร์สวัสดีครับอ่าสำหรับใครที่อุดหนุนไปแล้วเราแจกรางวัลให้ ห้ารางวัลนะฮะเอาอย่างนี้เรียนเชิญเลยดีกว่าครับสองท่านสามท่านสี่ท่านห้าท่านโอเค
สี่ท่าน
ซัมเมอร์นี้ดีโดเล
ซัมเมอร์นี้ดีดูเลย
ยฟันโอ สำหรับวันนี้นะฮะคุกกี้ฟันโออร่อยหกชิ้นคุ้มจริงนะครับวันนี้เรามาแจกให้ชิมฟรีเลยนะครับนอกจากแจกให้ชิมฟรีแล้วเรายังมีรางวัลพิเศษให้ห้ารางวัลมาเลยฮะใครมีสีม่วงมาเลย
สีม่วงสีม่วง
ไหนฮะสีม่วงไหนสีม่วงหนึ่งอ่า
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สามสี่ห้าอ่าฟันโอ
ฟัน
อาปาเช่
ใครมีอาการไอ ไอแห้ง ไอเสมหะ ไอเรื้อรัง สามารถจิบยาแก้ไอตราอาปาเช่ได้เลย
ครับ
และที่สำคัญวันนี้ค่ะ อาปาเช่มีแบบเม็ดแล้วด้วยเป็นมะขามป้อม
ครับ อ่า
ขอฝากยาดมตาไผ่ฟูด้วยนะคะ เกิดอาการเวียนหัว เกิดอาการหน้ามืดนะคะสามารถดมได้เลยชื่นใจแน่นอน
ครับ
ใครที่ซื้อและอุดหนุนสินค้าอาปาเช่ไป ขอห้าท่าน
ห้าท่านฮะ
ขอห้าท่าน
อ่ะ
ท่านมาหนึ่ง
สามหนึ่งสองสาม
เรียงมาเลยฮะเรียงมาเลย
อาปาเช่ อยู่กันต่อที่บูธของยันฮีสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอ่า
วันนี้ยันฮีนะครับก็มีมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำวิตามินด้วยอ่า
น้ำดื่มกระท่อมน้ำดื่มเวจจี้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะสำหรับอาเหมาะกับโรงงานเลยก็คือว่าสู้แดดได้ดีค่ะ แล้วตัวนี้ก็ปกติจะยังไม่จำหน่ายที่อื่นเอามาเปิดตัวงานนี้งานแรกค่ะ
อันนี้ส่งตรงมาเลยราคาพิเศษให้สำหรับพี่ๆธนบุรีประกอบรถยนต์เท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่าแบบออกไปซื้อข้างนอกแบบอุ้ยเห็นผลิตภัณฑ์ยันฮีตามที่ต่างๆอย่างนี้ไม่ได้ราคานี้แน่นอน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ฝน ธนสุนทร
ผู้ชายอะไรก็เดียวก็ได้มันทรงแน่นอนอายุก็คงไม่ถึงร้อยปี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆอากูโบราณ พอหลุดลงปั๊บอาปุกปักลงหนักเขาจับจีบ ใจตื่นมาเทแต่ เสียดาย เฮ้ย เสียดายค่ะ ก็น่าเสียดายอยู่นะ แน่เลยพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้รักวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ
รางวัล ห้าพัน บาทเฉพาะคนที่อยู่ภายในงานเท่านั้น
คุณบุญนำโฉลกดีครับ